พอจบเรื่องที่จอดรถนะ ก็ไปเรื่องเช็คอินค่ะ เราเช็คอินมาจากที่บ้านเรียบร้อยแล้วเนาะก็ไปเช็คกระเป๋าก็คือ ไปเช็คกระเป๋าที่เคาน์เตอร์อัตโนมัติ ซึ่งก็จะมีเครื่องให้เราสแกนพาสปอร์ตเองนะคะ เพื่อที่จะ print tag กระเป๋าใช่ไหมคะ ปรากฏว่ามันก็สแกนของหม่อมกับลูกโอเค แต่ของสามีไม่รู้เป็นอะไรนะคะ มีปัญหาสแกนยังไงก็ไม่ผ่านนะคะ ก็เลยต้องให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยอ่ะ ทีนี้สุดท้ายนะคะ ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีน้ำหนักกระเป๋าก็โอเค เพราะว่าของหม่อมอดัมแล้วก็มิลลี่4คนเนี่ยก็คือเป็น luggage ใหญ่ 23 กิโล แล้วก็ของน้องเมลิสาได้อีก 10 กิโลนะคะ แล้วเราก็ยังมี carry on ได้อีกคนละ 3 ใบ แล้วก็กระเป๋าเล็กๆ ได้อีกคนละใบนะคะ ไอ้ด่านตรวจนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพื่อนๆ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเราไม่ต้องเอาแบบของเหลวเนี่ยออกมาใส่ Ziploc bag แล้วก็วางในถาดแล้วนะคะ ทุกอย่างอยู่ในกระเป๋าแล้วเขาก็สแกนหมดเลย ทีนี้พอผ่านจุดตรวจความปลอดภัยก็เหมือนเล่นเกมเลยค่ะ ก็คือเราจะต้องถอดเสื้อ ถอดแจ็คเก็ต ถอดนาฬิกา แล้วก็ส่งกระเป๋าให้สแกน พอผ่านด่านมาได้ เราก็มีเวลาพักผ่อนก่อนขึ้นเครื่องนะคะ อันนี้ก็ relax หน่อยนึงเนาะนั่นก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดละ ช่วงที่แบบว่าเช็คอินเอากระเป๋าเข้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอผ่านด่านต่างๆมาได้แล้ว มันก็เป็นอารมณ์แบบชิลมากขึ้น เราก็มานั่งที่ร้านอาหารจีนกินติ่มซำเล็กๆน้อยๆ แล้วก็พาเด็กๆนะคะ ไปเล่นที่ soft play area จริงๆ แล้วเด็กๆก็ไม่เชิง พาน้องเมลิสาเพราะว่ามิลลี่ไม่เล่นแล้วเนาะหม่อมก็กังวลนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันมีโซนสำหรับเด็กเล็ก แล้วก็เด็กใหญ่แล้วก็เด็กโตเนี่ยมันมาเล่นรวมกับเด็กเล็กด้วย แต่ก็ ไม่รู้เป็นยังไงพ่อแม่ผู้ปกครองก็ปล่อยให้เด็กวิ่งนะคะยังไงล่ะก็คือมันมีโซนสำหรับเด็กเล็กที่แบบว่า under two ใช่ไหม two แล้วก็ under แล้วก็มีเด็กที่โตขึ้น แล้วมันก็มีเด็กเล็กวิ่งเข้ามา แล้วทีนี้ก็แบบว่าพอเด็กโตมาเล่นเขาก็เล่นคนละแบบไง ก็จะวิ่งแบบรุนแรง แล้วเด็ก baby ก็แบบเดินยังเตาะแตะเตาะแตะยังไม่แข็งอะไรอย่างเงี้ยก็ชนบ้าง เราก็เลยบอกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อแม่ไม่ดูแลลูกเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราก็บอกเขานะว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่าเธออยากจะวิ่งนะทำไมเธอไม่ไปในช่องของเด็กโตลาอะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นส่วนของ baby เธอก็เล่นได้นะ ถ้าเกิดว่าเธอจะเล่นแต่ว่าเธอจะต้องเล่นระวังระวังหน่อยเพราะว่ามัน baby มันมีหลายคนเวลาวิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเธอก็ต้องคอยระวังสุดท้ายก็ออกมานะคะเพราะว่าคนมันเยอะเกิน เมลิสาก็ตื่นเต้นเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นครั้งแรกในชีวิตของนางไงนางก็วิ่งทั่วสนามบินเลยแล้วเราก็ปล่อยลูกแล้วก็ผลัดกันวิ่งตามลูก เพราะว่าก็อยากที่จะให้นางเหนื่อยพอขึ้นเครื่องปุ๊บนางก็จะได้หลับ